สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อวานนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ได้ถ่ายรูปลงนะคะสำหรับนายดอกรักให้ชมกัน ก็มีเพื่อนๆเขียนมาบอกว่า อันนี้มันใช่ เขาเรียกอะไรเพชรพันล้านหรือเปล่าค่ะ ต่างกันนะคะ เพชรพันล้านกับ นายดอกรักค่ะนายดอกรักเนี่ยเขาจะก้านสั้น ๆนะคะ ไม่ยาวนะคะ เหมือน เขาเรียกอะไรเพชรพันล้านนะคะเนี่ยค่ะ สังเกตค่ะ ความแตกต่างเขาก็ต่างกันเลยนะคะเนี่ยจมูกของเขาเป็นแบบนี้นะคะบานๆสวยๆนะคะเขาคือจมูกบานเหมือนนายดอกรักประมาณนั้นนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับนายดอกรักนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เพชรพันล้านนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือนายดอกรักของฟาร์มคุณแม่เป่งที่เรารับมาเราได้ชื่อในนามดอกรักค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพอเพื่อนๆถามปุ๊บก็งงๆเฮ้ยสรุปแล้วมันใช่นายดอกรักหรือว่าเพชรพันล้านกันดีนะคะ แต่ว่าสังเกตดูแล้วก้านเขาต่างกันเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะ ใบเขาสวยมากนะเนี่ยโตยากมากเลยนายดอกรักเนี่ยปลูกหลายปีไม่โต แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพชรพันล้านเนี่ยเกิดโตแตกยอดแตกหน่อทุกปีค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูเพชรพันล้านค่ะว่าเอ๊ะมันจะแตกต่างกันหรือเปล่าค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เพชรพันล้านจะต่างกันนะคะ ดูสิลายเลยเนี่ยต่างกัน ถ้านายดอกรักเนี่ยเขาจะลายชัดแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพชรพันล้านเนี่ยเขาก็จะแตกแบบนี้นะคะ สีต่างกันค่ะ โอ้จริง ๆ ด้วยต่างกันนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดใบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใบอ่อนก็ยังต่างกันเลยค่ะ ใบที่ยังไม่ตัดสีนะคะ โอเคค่ะ สรุปแล้วนายดอกรักกับเพชรพันล้านต่างกันนะคะ